ซันซันนี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ สั้นๆนะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อ random ที่ว่า เพราะคุณเป็นคนแบบไหนทำไมเขาถึงชอบคุณ เราได้ไพ่ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ซันได้มูไปแล้วนะคะสามใบด้วยกันนะคะใบแรกคุณได้นะคะ สักครู่นะคะ คุณได้ Seven of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง ในสายงานของคุณนะคะ ที่คุณอยู่ คุณน่าจะเป็นคนที่ดีลงานเก่งมากๆ มีแต่คนให้คุณทำงานที่ยากๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขนาดงานที่ยากแค่ไหน คุณก็ไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลยนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ได้รับมอบหมายงานที่ยากๆให้กับคุณนะ เรามองเห็นขนาดผู้หญิงคนนี้นะ เห็นไหมคะไม้คทาเขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนทุกคนอ่ะมาลุมล้อมที่คุณอ่ะลุมล้อมในที่นี้คือคู่แข่งนะ คนที่เขาเป็นสายงานทีมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณเนี่ยเขารู้ว่าคุณมีศักยภาพในการทำงาน เขาก็เลยส่งคุณไปสู้กับคู่แข่งของคุณนะคะ ซึ่งเรามองเห็นว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆอ่ะของที่ซันได้มานะคะ หลังจากที่ซันได้มูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของซันแล้ว คุณได้ Page of Wands เห็นไหมคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อายุ ยี่สิบสาม ขึ้นไปก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ถึงแม้เพื่อนๆที่กำลังแบบอายุ สี่ ห้า หกสิบ แต่บอกเลยว่าคุณอาจจะมีนิสัยเด็กนะคะ ติดที่จะทำตัวเหมือนเด็กนะคะ อาจจะมีพลังงานล้นเหลือ ถึงคุณจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม คุณน่าจะเป็นคนที่มีแบบบุคลิกคุณนะ ดูแบบน่ารักเหมือนเด็กนะคะเพื่อนๆ เราบอกเลยว่าใครๆก็เห็นคุณแล้วแบบ รู้สึกปลื้มปิ่มคุณจังเลยว่าคุณเป็นคนน่ารักถึงเพื่อนๆเป็นคนที่อาจจะมีอายุที่เด็กอยู่แล้วนะคะ เราบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้เด็กในเรื่องของการทำงานนะ สายงานที่คุณทำอยู่อะคุณเก่งมาก ใบที่สามที่ฉันได้มาคือ The Empress นะคะเพื่อนๆเราบอกเลยว่า คุณเป็นคนน่ารักใจดี ใครๆที่เห็นพบเห็นเพื่อนๆนะ เราบอกเลยว่าเขาแอบปลื้มคุณมากๆเลยอะเออเขาไม่เคยเจอใครที่ทั้งน่ารักนะคะ ในบางคนเราบอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็ได้ อันนี้คือไม่ได้ทุกคนนะคะ เป็นแรนดอม คุณคุณน่าจะอาจมีนะคะ บางคนคุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในสิ่งที่ทุกคนมองมาหาคุณอ่ะ คุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่ดี ผู้ชายที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่รักตัวเองเป็นแล้วก็อาจจะรักคนรอบข้างของคุณได้ดีมากๆ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ดูแบบจิตใจดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อาจจะต้องมืดนิดนึงเพราะว่า <laughs> เราถ่ายกันตอนตีห้านะคะเพื่อน อ่ะเนี่ยแหละ คือเพื่อนๆที่เขาคุกคีกับคุณน่ะ บางคนนะที่เข้ามารับฟังรับชมซันนะ บอกเลยว่ามีสี่ห้าหกสิบเนี่ย แต่นิสัยคุณเหมือนเด็ก เพื่อนของคุณอาจจะบอกก็ได้ว่า ทำไมดูเด็กเด็กนะคะ บางคนคุณหน้าคุณน่ะ ดูไม่ไม่ไม่เหมือนอายุจริงของคุณนึกออกใช่ไหมคะ คุณจะดูอ่อนเยาว์มากๆอะเออ ด้วยนิสัยของคุณแล้วมี The Empress มาด้วยเนี่ย แล้วก็มี Page of Wands แสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่มีจิตใจแบบดี แล้วก็ซุกซนนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าแก๊งในการไป ไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆ บางคนชอบกิจกรรมไปเที่ยวน้ำตกอะไรทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อน แม้คุณจะอายุแบบสี่ห้าสิบแล้วแต่คุณก็เหมือน alert อะอะไรแบบเนี้ย อะแล้วก็ Seven of Wands เราบอกเลยว่า เพื่อนๆไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลยนะ ใครที่จะให้เพื่อนๆไปท้าชนช้าอะไรอย่างเงี้ย คุณคุณลุยนะ คุณอาจจะเป็นคนลุยคนแรกเลยก็ได้ ใครๆก็จะเอาคุณนะคะ มอบหมายงานยากๆให้กับคุณนั่นแหละ เพราะว่าคุณ น่าจะเป็นแบบ คุณน่าจะเป็นแบบ หน่วยกล้าท้าตายแบบลุยทุกอย่างเข้าไปหมดเลย คุณไม่เคยเกรงกลัวต่ออะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ในคลิปสั้นๆของเราก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ วันนี้เห็นตัวเลขนี้ คุณอยากรู้ใช่ไหม คุณลองไป search ดูนะคะว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปลว่าอะไรนะคะสำหรับวันนี้ซันซันนี่ก็ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ บ๊ายบาย